สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรีวิวจาก พี ที เอ mobis ดอท คอม นะครับ ในคลิปก่อนหน้านั้นก็จะเป็นการ unboxing นะครับตัวกล้อง Fuji X T สิบ ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาทดสอบนะครับการ Control and Share นะครับระหว่างตัว Smartphone นะฮะกับตัวกล้อง Fuji X T สิบ นะครับ คลิปนี้นะครับขอเริ่มที่ตัวระบบปฏิบัติการ Android ก่อนนะกันนะฮะเดี๋ยวในคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะไปทดสอบกับตัว iOS นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาทำการทดสอบเลยนะฮะก็เปิดตัว Wi-Fi นะครับที่ตัวกล้องก่อนก็กดปุ่มฟังก์ชันเจ็ดนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทำการ pair นะครับ ตัว Wi-Fi นะฮะจากตัว Smartphone นะครับไปที่ตัวกล้องนะฮะตอนนี้ก็โอเคครับทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ มาถึงในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะฮะจาก Play Store นะครับ ติดตั้งในส่วนของแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้งานนะครับ เป็นในส่วนของตัว Remote Control นะครับ แล้วก็การแชร์นะครับ การส่งไฟล์นะครับ จากตัวกล้องมายังตัว Smartphone นั่นเองนะฮะ ก็รวบรัดตัดตอนเลยแล้วกันผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแอปนะครับ เป็น Official จากทางค่าย Fuji เลยนะครับ ก็คือแอป Camera Remote นะครับ ตัว interface ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ เมนูนะครับก็จะเป็น Remote Control นะครับ เป็นการควบคุมกล้องนะครับ สั่งถ่ายรูปนะครับ ปรับตั้งค่าได้นิดหน่อยนะฮะจากตัว Smartphone นะครับ แล้วก็ตัว Receive ก็คือจะเป็นการส่งไฟล์นะครับ โดยตรงเลยจากตัวกล้องมาเข้าที่ตัวเครื่องนะครับสำหรับ Browse Camera ก็จะเป็นการ เข้าไป Control นะครับ ตัว ตัวกล้องนะครับ คือเข้าไปดูรูปนะครับ หรือว่าจะสั่ง Import เข้ามายังตัว Smartphone นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น Geo Tagging นะครับ ก็คือเป็นการใส่พิกัดลงเข้าไปในตัวภาพถ่ายของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองในส่วนของ Remote Control ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็ ต้องมีการ pair อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อเรากดที่ตัว Smartphone แล้วนะครับ ก็ที่ตัวกล้องก็จะมีให้ มีมีแจ้งเตือนให้เรายืนยันนะครับ ก็กดปุ่มเมนูโอเคนะครับ เพื่อจะ control ตัวกล้องนะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้คือสามารถที่จะ เป็นรีโมทคอนโทรลได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งถ่ายรูปได้เลยนะครับ interface ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอแสดงผลเหมือนที่เราดูผ่านตัว display ของตัวกล้องนั่นเองนะฮะที่ปรับแต่งได้นะครับคร่าวๆเลยนะฮะก็จะเห็นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว aperture นะครับรูรับแสงนะฮะก็จะปรับได้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับรูรับแสงนั่นเองนะครับ เมื่อกดตรงกลางนะฮะก็จะเลือกตรงนี้ก็คือจะเป็นการปรับชดเชยแสงนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แสดงให้เราเห็นนะฮะ ตรงปุ่มตรงปุ่ม เมนูตรงนี้นะครับ นะฮะก็จะเป็นเมนูแยกย่อยออกมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ ไอ เอส โอ นะครับ ปรับ ไอ เอส โอ ได้นะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของฟิล์ม จำลองฟิล์มนะครับ Simulation นะฮะ แล้วก็เป็นการปรับ White Balance นะครับ แล้วก็ Flash Mode นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น Self Timer นะครับ ตั้งเวลาถ่ายรูปนะฮะ อันนี้คือตรงเป็นจะเป็นเมนูทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Fix นะครับ ก็คือการปรับ ฟิล์มสุดฟิล์ม Simulation นั่นเองนะฮะ ก็ปุ่มตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Playback นะครับกดปุ่มดูรูปภาพ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการสลับนะครับ ระหว่างการถ่ายภาพนิ่งกับถ่ายวิดีโอนะครับ ส่วนชัตเตอร์นะครับเป็นเป็น อ่าเป็นเป็นชัตเตอร์นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะสั่งถ่ายรูปจากตัว Smartphone ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ คือ ปรับตั้งค่าเนี่ยคือไม่สามารถปรับได้ละเอียดแบบ real time นะครับ ก็น่าจะคร่าวๆได้นะครับ ตามที่ที่ได้บอกกล่าวกันไว้นะฮะอีกส่วนหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือการ tap เพื่อโฟกัสนะครับ ในจุดที่เราต้องการนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะ tap ไปที่ส่วนที่ผมต้องการจะโฟกัสนะครับ จากนั้นก็สั่ง นะฮะ กดที่ปุ่มชัตเตอร์ก็จะเป็นการถ่ายภาพเลยนะครับ ก็จะแสดงผลออกมาให้ดูนะฮะ ในส่วนของตัวกล้องเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตัว display เนี่ยก็คือจะดับไปเลยนะครับ ก็จะมาแสดงผลที่ตัว Smartphone แทน นะฮะ ก็จะมีเท่านี้ครับ การการปรับ control นะครับ เป็นรีโมทคอนโทรล นะฮะ ก็น่าจะ ช่วยอำนวยความสะดวกได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของฟีเจอร์เนี่ยการปรับแต่งเนี่ยความละเอียดนะครับ ก็คงจะสู้ทางค่าย Sony หรือว่าทางค่าย Panasonic ไม่ได้นะฮะ แต่จริงๆแล้วก็ก็ถือว่าโอเคในในระดับหนึ่งนะครับ การใช้งานนะฮะ เมื่อกด สั่งถ่ายภาพแล้วนะครับ กดปุ่ม playback นะครับ ก็จะเป็นการเปิดดู รูปถ่ายของเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มนะฮะ สังเกตดูข้างบนนะครับ นะฮะ ก็สามารถที่จะเลือกได้สลับได้ว่าจะแตะ tap เพื่อที่จะดูรูปนะครับ หรือว่าจะ tap เพื่อ import ไฟล์นะครับ โอเคฮะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Remote Control นะฮะ เวลาที่เรา back เนี่ยออกจากเมนูตัว Remote Control ไปแล้วตัว Wi-Fi ก็จะตัดนะฮะ ถ้าเราจะ ใช้งานใหม่ก็คือต้องมีการ pair ใหม่อีกทีหนึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะครับของของระบบ Wi-Fi บนกล้อง Fuji X T สิบ นะฮะ เดี๋ยวมาลองดูในส่วนของโหมด Receive นะครับ นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีต้องต้องต้อง pair ใหม่นะครับ ทำการเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ต้องกดปุ่ม ฟังก์ชันเจ็ดนะฮะที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ทำการ pair อีกทีหนึ่ง โอเคครับก็ น่าจะได้แล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นการส่งไฟล์นะครับก็ คือสั่งส่งไฟล์จากตัวกล้องนะครับไม่ได้ไม่ได้ control จากตัว Smartphone นะก็คือเข้าไปที่ playback กดปุ่ม playback นะครับดูรูปภาพเนี่ยก็คือเมื่อกดปุ่มเมนูโอเคนะครับก็จะเป็นการส่งไฟล์นะฮะก็เห็นว่า สั่งส่งไฟล์แล้วนะครับก็จะมาเข้าที่ตัว Smartphone นะครับนะฮะก็จะแจ้งเตือนในลักษณะนี้นะครับเรากดปุ่ม N นะฮะ นะครับ โอเคครับคร่าวๆนะฮะในส่วนของตัว browse camera นะครับก็จะเป็นการ เข้าไปดูนะครับเหมือนเหมือนตอนที่เรากดปุ่ม playback ในส่วนของ remote control นะครับเดี๋ยวลองดูก็ได้นะฮะกดเข้าไปแล้วนะครับก็อย่างที่บอกคืออต้องเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เวลาที่เรา back ออกจากเมนูแล้วเนี่ยคือ Wi-Fi มันจะตัดเลยนะฮะ ก็ต้องทำการ pair อีกทีหนึ่งตรงนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนนะฮะที่ ดูแล้วน่าจะ จุกจิกวุ่นวายนิดนึงนะครับในการ connect นะฮะ แล้วก็ตอนนี้คือปัญหาคือตัว vivo X Shot ของผมเนี่ย Wi-Fi ระบบ Wi-Fi มันมันเน่ามากนะฮะก็ จะ connect ลำบากนิดนึงโอเคได้แล้วนะครับก็จะเหมือนกับตอนที่เรากดปุ่ม playback ในส่วนของเมนู Remote Control นั่นเองนะครับก็เหมือนกันก็สามารถที่จะเลือกดูนะครับ นะฮะแท็บเพื่อดู ไฟล์ภาพรูปภาพนะฮะหรือว่าจะแท็บเพื่อที่จะ import นะครับ import รูปจากกล้องเนี่ยมาสู่ Smartphone นะครับก็สามารถที่จะสั่ง import ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองลอง import ให้ดูแล้วกันนะครับ แตะที่ปุ่ม import นะฮะ ตอนนี้ก็ send อ่า sending แล้วนะครับ โอเคครับเมื่อมีการ sending แล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีเมนู แยกย่อยลงมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นการแชร์นะครับสามารถที่จะสั่งแชร์ได้นะครับไปยังแอปพลิเคชันหรือว่าจะไปโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือว่าตรงนี้จะคือจะเข้าไปที่เมนูแกลเลอรี่เลยนะครับเพื่อเปิดดูรูปภาพนะครับ โอเคครับก็คร่าวๆนะประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนวุ่นวายนะครับก็คงจะเป็นการ แนะนำในส่วนของการ Connect แล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอสรุปเลยนะครับการ Control and Share นะครับระหว่างตัวกล้องกับตัว Smartphone ระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะก็มีแอปพลิเคชันจากทางค่าย Fuji เนี่ยออกมารองรับแล้วก็สามารถที่จะทำงานนะครับเป็นรีโมทคอนโทรลได้นะครับสั่งถ่ายรูปได้แล้วก็ ปรับแต่งได้อีกนิดหน่อยแต่จริงๆก็ถือว่าครอบคลุมนะในในในระดับหนึ่งนะครับปรับ ไอ เอส โอ ได้ปรับ white balance นะครับ ตั้งเวลาถ่ายได้อะไรนี้ก็ถือว่าโอเคในในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับตัวตัวแบรนด์อื่นเนี่ยอย่าง Sony หรือว่าเป็น Panasonic เนี่ยคือเขาจะฟีเจอร์เขาจะล้ำกว่านั่นเองนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการโอนถ่ายข้อมูลนะครับจากตัวกล้องมายัง Smartphone นะครับหรือว่าจะเป็นการใส่พิกัดลงไปในรูปถ่ายนะครับตรงนี้ก็คงไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นฟีเจอร์โดดเด่นหรือวือหวาแต่อย่างใดนะครับก็ถือว่าเป็น basic แล้วกันนะฮะส่วนจุดอ่อนเนี่ยที่ผมดูแล้วน่าจะเป็นในเรื่องของการ Connect นะครับการเชื่อมต่อนะฮะคือมันมันมีจุดอ่อนตรงที่ว่าเวลาที่เราเข้าเมนูไหนเนี่ยแล้วก็เวลา back นะครับออกจากเมนูนั้นมาแล้วก็จะไปเข้าเมนูใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นเป็น disconnect ไปเลยนะฮะก็ถือว่า วุ่นวายไปนะครับไม่ดีเลยตรงนี้ถือว่าไม่ดีนะฮะแต่ตรงเนี้ยมันก็มีอีกส่วนหนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องการประหยัดพลังงานนะครับในในความรู้สึกของผมนะ โอเคครับก็อย่างที่ได้รับชมกันไปในคลิปนี้นะฮะการ Control and Share นะครับก็ถือว่าทำได้ดีในระดับเบสิกแล้วกันนะครับผมคงจะสรุปแบบนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือผมใช้งานกล้อง Sony กับ Panasonic มาก่อนนะครับก็จะเห็นความแตกต่างกันนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรพวกนี้ อีกสองค่ายนั้นนะจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าตัวค่าย Fuji เนี่ย ถือว่าทำได้ในระดับเบสิกนะก็ช่วย อำนวยความสะดวกได้ในในระดับหนึ่งนะครับโอเคครับผมก็คงจะเป็นการนะครับแนะนำแล้วกันนะฮะคร่าวๆนะครับการ Control and Share นะครับผ่านตัวระบบ Wi-Fi นะครับของกล้อง Fuji X T สิบ นะครับกับตัวระบบ Smartphone นะครับในระบบ ปฏิบัติการ Android นะฮะก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะไปทดสอบกับตัว iOS นะคะ นะครับโอเคครับผม ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ